ขอความเจริญในพระสัทธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน ได้กล่าวถึงว่าทำบุญหนึ่งหนได้กุศลเจ็ดอย่าง ทำบุญหนึ่งหนได้กุศลเจ็ดอย่าง หรือได้ผลเจ็ดอย่างบุญทำแล้วก็สะเดาะเคราะห์ต่อชะตาชีวิตบำรุงจิตสังขาร เอ่อเพื่อหน้าที่การงานเพื่อลูกเพื่อหลาน เพื่ออุทิศต่อจิตวิญญาณเพื่อมรรคผลนิพพานในอนาคตที่เราทำเนี่ย มันเป็นปัจจัยของเป็นการสะสมปัจจัยของมรรคผลสวรรค์นิพพานในอนาคต นี่เป็นข้อสำคัญ แต่ในเวลาที่เราทำบุญแล้วนี่ อย่าไปเพ่งถึงวัตถุสิท่าน มันมีทานศีลภาวนา พระคุณเจ้าและท่านผู้ชมสังเกตไหม เวลาเราเรียนกันเนี่ยทานทานจะเป็นอะไรก็ตามไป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 ทั้งใส่บงใส่บาตรอะไรต่ออะไรก็ให้ไปเถอะ ศีล อธิษฐานศีลซะก่อนและสิ่งที่ได้มาก็เกิดจากศีล ภาวนา สวดมนต์ไหว้พระแต่เวลาเราเริ่มทำบุญตามวัดต่างๆหรือตามบ้านต่างๆมันกลับกันนะว่าภาวนาศีลทานภาวนาศีลทาน เพราะว่าภาวนาสูงสุดคือสภาวะของจิตตั้งแต่ จุดธูปจุดเทียน บูชาพระกราบพระ นี่เขาเรียกภาวนาแล้วศีลสมาทานศีล ทานจึงจะมาทานทีหลังจึงจะถวายทีหลัง วิเคราะห์กันง่ายๆ แต่เมื่อทำบุญแล้วนะ เมื่อทำบุญแล้วทำไมไปมรรคผลนิพพาน เราก็ เพื่อจิตวิญญาณและ มรรคผลนิพพานคืออะไร ในตอนที่สองของคำกรวดน้ำ อุทิศกุศล ที่บทอิมินานั้น ท่านระบุไว้เลยว่า ด้วยบุญญกรรม พร้อมคำอธิษฐาน ที่กล่าวมานี้ หรือที่ทำมานี้เป็นที่ชื่นบาน ขอจงบันดาลฉับพลันทันใด ให้ข้าบรรลุ ธรรมจักสุธรรมาภิสมัย นะฮะ ตัดอุปาทานตัณหาขาดไปตัดตัณหามันก็ตัดได้เรื่อยๆสันดานผ่องใสพูดถึงคำสันดานเลยแบบจิตเลย ปราศจากเลวทรามสติปัญญา ความเพียรแก่กล้าความคิดดีงาม ทุกชาติทุกภพประสบแต่ความสุขอย่างสวยงาม ตราบเข้าพระนิพพาน มาราธิราชอย่าได้โอกาสตามผจญผลาญ อย่ายังมีมาร มุ่งทำสิ่งใดขอให้การงานสำเร็จสำราญตลอดปลอดภัย เดชะพระพุทธ นึกถึงพระพุทธ พระธรรมบริสุทธิ์ พระสงฆ์เป็นใหญ่ จงเป็นที่พึ่ง กำจัดเวรภัยอันตรายใดๆจงนิราชปราเถิดนิพพานปัจจโยโหตุ และจบศีรษะ วางคิ้วและเสยเลยท่าน เสยจอมแห่งจิตเสยสามครั้ง จะได้จำจะได้ทรงจำ จะได้ประโลมจิตและจะได้จำเป็นอะไรติดตลอดไป